สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาซื้อของที่ Co-op ห้างที่เป็นห้าง local ของหมู่บ้านอัลสบีนะคะ ตอนขามาลุงชอนเอ่อมาส่งเราเพราะว่าลุงชอนมีธุระไปรับน้องสาวแกพอดี ก็เลยทิ้งเราไว้ตรงนี้ที่ห้าง แต่ว่าขากลับเราจะเดินกลับเองนะคะ วันนี้อากาศดีมากค่ะ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สองพันยี่สิบสี่ เวลาตอนนี้ก็บ่ายโมงครึ่งค่ะ ตอนนี้ลุงจ่ายเงินอยู่ด้านในนะคะ ดิฉันหนาว <laughs> ว่าตอนที่ออกมาคิดว่ามันมันไม่ไม่หนาวนะคะ แต่เมื่อกี้คือในห้างเนี่ยเขาเย็นมากเลย เพราะว่าเขาจะต้อง keep cool นะคะ ก็เลยให้ลุงจ่ายเงินอยู่ข้างใน ฉันออกมาตากแดดอยู่ข้างนอก <laughs> ไม่รู้ลุงจ่ายเงินหรือยังนะคะ เมื่อกี้เห็น Enjoy ยืนเลือกถ่านถ่านแบตเตอรี่อะค่ะ ไอวี่ ไอวี่ด่างนะคะ สวยมาก เดี๋ยวแพนกล้องช้าๆให้ทุกคนดูค่ะ บรรยากาศ สิบเก้า องศา แล้วก็ลมแรงกว่าเมื่อวานนะคะ ลมก็จะชิวๆ แล้วก็แดดก็เดี๋ยวแดดเดี๋ยวบดไปแบบนี้ ตอนนี้มีคนอยู่ตรงนี้นะคะ เราไม่กล้าแพนไปเมื่อกี้ เขาหันหลังก็แพนได้ค่ะ มีใครชอบดอกไม้เหมือนดิฉันไหม พาทุกคนมาดู เห็นมีหลายคนที่ชอบไม้เมืองนอกนะคะ ดิฉันก็ชอบ นี่คือไอวี่ค่ะ ไอวี่ด่าง สวยมาก <coughs> อันนี้แทบจะไม่มีสีเขียวเลยสวยไหมคะ คนชอบไม้เมืองนอกอาจจะชอบนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นของโปรดดิฉันนะคะ อันนี้คือบัตเลียหรือว่า butterfly bush นะคะ ในบ้านเขาเนี่ยเมล็ดหล่นตรงไหนเกิดตรงนั้นนะคะ ทุกคนดูเนี่ยเมล็ดปลิวมาที่เนี่ย เกิดนะคะ แต่ว่าบ้านเราโอ้โห ดิฉันปลูกนะคะ ซื้อมาจากในเพจ แล้วก็น้องแทบจะไม่อยากโตให้เลยค่ะ ขนาดเอาไปอยู่ในโซนที่ร่มๆแล้วนะ โซนที่ไม่โดนแดดจัด ไม่รู้ป่านนี้ยังมีชีวิตอยู่ไหม เพราะว่าร้อนจัดเหลือเกิน ส่วนน้องเถานี่เป็น clematis นะคะ ถ้าออกเสียงตาม phonetics ก็จะเป็น clematis ทีนี้ออกเสียงควบกันนะคะ เสียงตัว M เสียงตัว เสียงท้ายนะคะ เสียงท้ายของแต่ละคำ เอามาควบกันมันก็จะออกเป็น clematis ประมาณนี้ค่ะ แบบนี้สวยนะเนี่ย ดอกสีชมพูที่ฉันเคยปลูกแล้วเนี่ย อันนี้สีชมพูสวยเลยล่ะ นี่กำลังแตกยอดออกมานะคะ สักเดือนมิถุนาเขาจะบานค่ะ สวยงาม อย่าลุงนานมากค่ะทุกคน ตอนนี้ปวดหัวแล้วนะคะ หัวเหมือนเข็มจิ้มหัวจึ๊กจึ๊กจึ๊กเลยค่ะ เดินหนีลุงไปข้ามถนนไปแล้วกัน อันนี้ฮอซอนที่พูดถึงในคลิปอื่นๆนะคะ เป็นไม้ป่าที่จะบานในช่วงเดือนพฤษภาคมนี่แหละค่ะ เป็นหนึ่งในที่ชอบอีกอันหนึ่งค่ะ ข้างบนนี้เป็นไลแลกสีม่วงอ่อนนะคะ โรยหมดแล้วเพราะว่าน้องบานเร็วนะคะ ไลแลกจะบานตั้งแต่เดือนมีนาคมชอบมากค่ะ ดิฉันเนี่ยชอบมาก ดอกเนี้ย อยากจะเอาไปปลูกที่เมืองไทยจริงๆเลย <laughs> จะติดให้ไหมอะ ตรงนี้ค่อนข้างสกปรกนิดนึงนะคะ เสียดาย ไม่ช่วยกันรักษาความสะอาด ลุงตอนนี้ <laughs> ลุงตอนนี้ มีความเกรี้ยวกราดอีกแล้วค่ะทุกคน <laughs> ลุง หนักไหม
Pack horses, yeah.
<laughs>
Hmm?
ตอนนี้ก็เดินกลับนะคะทุกคน ดูสิ Dragon House อันนี้น่าจะเป็นร้านอาหารจีน แต่ไม่รู้ยังเปิดอยู่เปล่า เดินกลับค่ะทุกคน มาดูป้ายรถเมล์ฝรั่งค่ะ
Yeah.
นี่ป้ายรถเมล์ฝรั่ง <laughs> ตู้ไปรษณีย์นะคะ สูงมาก <laughs> สูงขนาดนี้เลยนะคะ ดิฉันสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดนะเนี่ย <laughs> นี่คือต้นไม้ที่ดิฉัน
Not sure.
อยากเอาไปเมืองไทยมากค่ะทุกคน สวย ดิฉันชอบมาก
Yeah. Well, it could be a chestnut actually.
แดดดีมากค่ะ ไลแลกสีขาวยังบานอยู่เลยทุกคน
It's a nice maple.
สีเหลืองๆนั้นเมเปิลนะคะ เอเซอร์ค่ะ จริงๆไม่ค่อยกล้าที่จะถ่ายบ้านคนอื่นเขานะ <laughs> อันนี้ที่เห็นเป็น snowball นะคะ
Mm.
อันนี้ไม่ใช่ไฮเดรนเยียนะคะ มันชื่อ snowball แต่ว่ามันเป็น viburnum ลงหนักมากตอนนี้ <laughs> ดิฉันก็ออกอาการจะวูบอะค่ะ คือต่างคนต่างยังไม่ได้หายไข้ ยังต้องกินยากันอยู่แต่ว่า ออกกำลังกายค่ะทุกคน อย่างที่บอกว่าดิฉันน่ะ เป็นคนที่มึงไข้เหรอ มึงไข้เหรอ กูจะไม่ยอมมึง <laughs> จนกว่าจะไปไม่ไหวนั่นแหละค่ะ ถึงได้นอนพับ แล้วก็ดูท่าทางจะได้ไปนอนพับแล้วนะคะ อยาก จะฝืนนะคะ
Oh yeah.
อยากหาย ไลแลกยังบานอยู่เลย ไลแลกสีขาว โอ้ อันนี้เป็นไอวี่สีเขียว อันนี้เป็น hellebore หรือว่า helleborus อันนี้เป็นไอริสค่ะทุกคน
Yeah.
ไอริสค่ะ
Yeah.
สวย ทุกคนดูดอกไม้พุ่มนั้น อันนั้นคือสไปเรีย สีขาวนะคะ สไปเรีย ส่วนสีเหลืองจำชื่อไม่ได้ อันนี้ forget me not ค่ะทุกคน ดอก forget me not ค่ะ คาเลนดูลา สีเหลือง
Yeah.
บ้านเราเรียกดาวเรืองหม้อนะคะ เป็นคาเลนดูลา ทุกคนดิฉันจะพา ทุกคนไปดู
It's one way, so you'll need to do to check the road.
ไลลัก ลุงบอกถ่ายแต่ต้นไม้อยู่นั่นแหละฉันหนักจะแย่แล้ว อันนี้ไลแลกสีม่วง อันนี้สวยมากค่ะทุกคน เป็นม่วงที่สวยงามมาก ฉันก็อยากจะพาทุกคนชมอ่ะ ดิฉันไม่รู้หรอกว่าเพื่อนๆที่ติดตามอยู่ตรงนี้จะชอบดอกไม้เหมือนกันไหม แต่ว่ามันสวยค่ะทุกคน อยากพาทุกคนมาชม
Knack.
หนัก ลุงบอกหนัก
Knack. Knack.
หนัก
Knackered.
หนักเขียน <laughs> ถุงอะหนัก แต่ลุงบอกจะไม่ไหว สีเหลืองก็คือแดนดีไลออนนะคะ
Hmm?
สีขาวเป็นเดซี่ สวยงามค่ะ น่ารักจุ๋มจิ๋ม อันนี้ก็คืออีกอย่างที่ดิฉันชอบมาก สวยงาม อันนี้ดอกยังไม่มา อันนี้คือเคลมาทิสนะคะ เหมือนเมื่อกี้ที่พูดให้ทุกคนฟัง เคลมาทิส ถ้าออกเสียงแบบ phonetic ก็ เคลมเอทิส แต่ว่าออกเสียงควบกันก็เป็น เคลมาทิส ค่ะ สวยงามเนี่ย เดี๋ยวจะหมดดอกเขาแล้วนะคะเนี่ย สวยจังเลย แบบนี้ไม่น่าจะหอมนะคะ อันนี้เป็น เคลมาทิส ที่อยู่ในกลุ่ม มอนทานา สวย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 ดูจากเถาแล้วเกินสิบปีค่ะทุกคน ลุงได้เพื่อนคุยแล้วค่ะ คุณยาย คุณยายทำสวน
You say, lovely little garden there.
โอ้ สวยมาก Hello
What is it, that one?
A, a day rose, they call it.
Rose Wild Rose Wild Rose
Ah, wild rose. Yeah, that's lovely, is that? I love those simple ones like that.
Yeah
Yeah, they, they are. They, and they've got a lovely scent.
Yeah,
Yeah
yeah,
Stems, they're, they're horrible. When you get them
Yeah
yes.
in your fingers, you just can't
Yes, they're a little
Need to be
get them out.
aggressive, aren't they?
careful
<laughs>
They're very thin.
Mm.
นะคะ สวยงาม คุยกับคุณยายเสร็จแล้วนะคะ ค่ะทุกคนดูสวนหน้าบ้านคุณยาย พื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ของหลวงนะคะ หลวงเขาก็จะดูแล ดูเดซี่เล็กๆสิทุกคน ดิฉันน่ะอยากจะนั่งถ่ายดีๆให้ทุกคน <laughs> ได้ชมแบบคลาสสิกสวยๆนะคะ แต่ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวหายไข้นิดนึงก่อนนะคะทุกคน อืม สวยงาม English Daisy นะคะ สีชมพูกับสีขาว สีแดง แล้วก็ Primrose สวยงามค่ะ กระจุ้มกระจิ๋ม พาไปดูฝั่งนี้นิดนึง <laughs> อันนี้คือซอยบ้านของลุงชอนป้าเวแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยว มาดูดอกไม้สวยงามนิดนึงค่ะ ปกติดิฉันจะนั่งถ่ายกับพื้นเลยนะคะ ถ้าเป็น หญ้าดอกเล็กๆแบบนี้นะคะ โอ้ย ทุกคน ไอ้สีม่วงเล็กๆเนี่ย มันสุดยอดมากค่ะ สวยไหมคะทุกคน อันนี้ดิฉันจำชื่อไม่ได้นะ อะไร สักอย่างนี้แหละค่ะ ไอ้ใบดำๆนี้ก็อยากได้ไปมากๆค่ะ อยากได้ไปเมืองไทย <laughs> แต่ไม่ได้เอาไปสักที อันนี้พีโอนีนะคะ เอ่อ เมืองไทยเราเรียกโบตันนะคะ อันนี้คือพีโอนี ดอกตูมค่ะ กำลังจะบานนะคะ ลุงกลับมารับดิฉันค่ะทุกคน <laughs> อาการมันเหมือนจะเป็นลมนะคะ ค่อยๆเดิน บอกให้ลุง เอาไปเก็บก่อน แต่ไม่ได้บอกให้แกมารับนะคะ แต่ว่าแกก็มารับ น่ารักที่สุด เวลาน่ารักก็น่ารักค่ะลุง เวลาที่เกลี้ยกล่อมโอ้ยใครก็เอาไม่อยู่ ทุกคนดอกสีม่วงน้อยๆเนี่ย น่ารักสุดๆเลย ดูสิ สวยมาก จ้าเอ๋ น่ารักมาก แอบมาเกิดอยู่ตรงนี้ อันนี้คนละแบบกันกับเมื่อกี้นะคะ อันนี้เรียกว่าโลบิเลีย อันนี้คือไอริสค่ะทุกคน ไอริส เวลาเราสะกด ไอ รออิซอริส นะคะ ออกเสียงภาษาไทยแต่ว่าเราสะกดแบบนั้น แต่ว่าเสียงฝรั่งเขาออกว่าไอริสนะคะ ถึงแล้วค่ะทุกคน เดินไปก็ถ่ายไปในการถ่ายก็ถือว่าพักอะค่ะ แต่ก็ยังก็ยังเหนื่อย เดี๋ยวเอาความดื้อสู้กับความเป็นไข้นะคะ ใครจะชนะ ผลปรากฏว่าดิฉันท่าทางจะแพ้ค่ะทุกคน ไม่รู้ว่าจะเป็นการยัดเยียดให้ทุกคนชมหรือเปล่าเรื่องของดอกไม้นะคะ ก็ชมวิวชมดอกไม้ ก็หวังว่าทุกคนจะเพลิดเพลินในการชมคลิปนี้นะคะ โอเคค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะทุกคน คลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ